สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Punker Starz วันนี้เราจะไปคาเฟ่เครื่องบินกันนะครับ เครื่องบินก็คือตอนเด็ก ผมใฝ่ฝันอยากขึ้นเครื่องบินนานมากแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ทุกคนตามมาด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
ที่ไหนคะ
เดี๋ยว มาถึงที่ คาเฟ่เครื่องบิน
โอเค
นู่นครับเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอเค ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับ
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นเครื่องบิน เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะ
ครับไปซื้อตั๋วกัน และตอนนี้เราก็มาอยู่ส่วนล่างของเครื่องบินแล้วนะครับ อันนี้ล้อ นะครับ และอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนหรือยังคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ
โอเค
ดัง ดังขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอเค ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามีตั๋วก่อนตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
นี่ครับตรงนี้มีตั๋ว
นี่โชว์ตั๋วก่อนนะ อือฮึ
ตั๋วเยอะมากเลย
โอเค ไปเลยค่ะ พี่พังไปเลยค่ะ
ไปกันนะครับ ตรงนี้มีลูกเสือด้วย ท่านผู้ชมตามมาดูดิ นี่คือเสือนะครับ
อ๋อ น่ารักจังเลยยังมีเสียงดัง
กัน
อ่ะ ไป
อ่ะไป ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งของเครื่องบินนะครับ และนี่คือน้ำของผม น้ำเป็นสีรุ้งเลยอันนี้
เขาเรียกว่าเรนโบว์
อันนี้เรียกว่าเรนโบว์ อันนี้มีสีแดง สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีฟ้า และก็มีมะนาวอยู่ข้างบนใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ
โอเค ขอดูบรร
และอันนี้ของป๊าป๊า
อ่ะ ขอดูบรรยากาศก่อนนะ
และอันนี้เค้กของผมครับ
อันนี้อะไร โอเค
นี่บรรยากาศครับ
โอเค มองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ มีแม่น้ำ เดี๋ยวให้ดู
และก็ที่นั่งก็นิ่มด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับ
ขึ้นมาชั้นสองเป็นไงบ้าง โอ้นู่นไงห้องกัปตัน โอเค let's go เชิญเดินนำเลยค่ะอ่ะฮะ
มีแบบในนี้
ไม่มีกัปตันค่ะ เขาให้เราเป็นกัปตันค่ะ
อ่ะเร็วลูกกำลังไม่มีคนไปถ่ายรูปก่อนเลย
เอ๊ถอดแมสได้เลย ถอดแมสได้ค่ะ อ๋อมีอะไรมากเห็นไหมเนี่ย ห้องกัปตันแล้วก็ผู้ช่วยกัปตันใช่ไหมคะ
มีเยอะมากเลย ผมจะขับเครื่องบินแล้วนะครับ นี่ขับขึ้นมาแล้วก็
อ่ะกดนี้ไม่ใช่หนูกดข้างนี้ก่อนเดี๋ยวบิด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 อ่ะแล้วดึงนี้ดึงนี้ดึงนี้
<laughs> สนุกไหมคะ โอ้โห เครื่องบินกำลังจะ landing แล้ว
เนี่ยมันขับยากมากเลยมันต้องตั้งสูงนะ
ไหนลูก
น่ากลัวมาก
อืม นี่เป็นโซนด้านนอกนะคะ ใช่ไหมคะ โอเค โอ้โห ใหญ่มากๆเลยลำนี้ อ่ะ
ต่อไปลงไปข้างล่าง
อ่า เอาไปข้างล่าง นำเลยค่ะ
อ่ะตามมาครับท่านผู้ชม
แค่ลงก็ต้องถ่ายด้วยเหรอคะ
นี่นะครับ
แค่ลงก็ต้องถ่ายด้วยเหรอ
ดี
หืมโอเค เดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนค่ะ ยืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้ก่อน พี่พังค่ะ ยืนตรงนี้ก่อน อ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มา
รู้สึกวันนี้สนุกมากเลยครับ
แล้วเป็นไง ได้ขึ้นมาได้มาเครื่องบินจริงๆ เป็นไง
ได้มาเครื่องบินจริงๆนะครับ
เออ แต่ว่ามันยังไม่บินเฉยๆใช่ไหม
มันยังไม่บินครับอันนี้เครื่องจอดแล้วผมขึ้นไปขับด้วย
เราไปลองขับดูใช่ไหม
ครับต่อไปนะตอนนั้นมันขับได้อยู่นะครับตรงนี้มีรอยร้าวด้วย
อืม อันนี้
และนี่คือบริษัท
นี่นี่นี่คือเขาเรียกว่า Jet Asia นี่คือ
แล้วก็อันนี้ก็
ลำที่ใหญ่ที่สุด
แล้วก็อันนี้ก็มีคนมาถ่ายด้วยนะครับ
นี่คือกัปตันจริงๆใช่ไหม
กับ กับตันจริงๆนะครับ
ใช่ไหม นี่เออ
มีหลายคนมากมีหนึ่งสองสามสี่
ครับ อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
สิบ
โอเค
The tears and the sadness you gave me when you said goodbye.